สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนเนาะ เรามาดูกันว่าพลังงานดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอเริ่มต้นกันที่สำรับ Cat Meme Tarot นะคะ มาดูพลังงานของชาวธาตุลมกันค่ะ ไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ น้องแมวน่ารักมาก ถึงจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตแล้วนะคะ จังหวะและโอกาสที่กำลังมาถึงนะคะ เป็นเรื่องราวทิศทางอะไรที่มันจะมีการ progress มีการพัฒนาไปสู่เส้นทางที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนในเวลานี้ ใครที่รอคอยจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะมาถึงแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ไพ่ขึ้น The Strength นะคะ ศักยภาพนะคะที่คุณมีในตัวของชาวธาตุลมเนี่ยมนว่าคุณจะได้ดึงออกมาใช้ในช่วงเวลานี้ในการ manage จัดการกับเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ ให้สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้คือพลังงาน The Strength นะคะ ซึ่งมนมองว่ามีทิศทางแนวโน้มของการที่ตัวตนพลังงานของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ เป็นคนที่มีจุดมุ่งมั่นในการที่จะทำสิ่งต่างๆเนาะ ให้มัน success สำเร็จหรือว่า manage จัดการเรื่องราวต่างๆ ให้สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะ น่าจะมีอะไรให้คุณได้บริหารจัดการอย่างค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้นะ เรามันต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพลังงานภาพรวม ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาอีกคือ The Tower นะคะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงจุดของการที่คุณจะรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ คุณจะรู้สึกว่ามันเหนือกว่าความคาดหมาย หรืออะไรมันจะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกว่าที่คุณคิดเนาะ มี planning อะไรไว้ มนว่ามันจะไม่เป็นไปตามแผนอย่างนั้น มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณ plan เอาไว้นะคะ หรือหลายสิ่งหลายอย่างมันเหนือความคาดหมาย คือค่อนข้างเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ หรือบางทีมันมีการจบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างกระทันหัน จบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower ขึ้นมา และ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงมาแน่นอน และการเปลี่ยนแปลงนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตของชาวธาตุลมนะคะ ไปสู่เส้นทางที่มัน ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ มี Temperance มีพลังงาน Wheel of Fortune นะคะ ฉะนั้นการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไป เรารู้สึกว่าพอมีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลงบางคนโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายบ้านย้ายคอนโด ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตอะไรหลายๆอย่างของคุณมันดีขึ้น ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะว่าอะไรที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุลมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ สี่ไม้เท้านะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันว่ามันมีเรื่องของการลงหลักปักฐาน ความมั่นคงมั่นใจอะไรที่เราจะให้กับตัวเองมากขึ้น หรือเราอาจจะ ได้เจอได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงทางความรู้สึกได้นะคะ แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานเก้าเหรียญ เก้าเหรียญที่ขึ้นมามันมองว่ามันเป็นทิศทางของอะไรที่มันมีความสุข มันมีความ happiness มันเป็นอะไรที่เราพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้เนาะ คือมันเหมือนกับคุณน่าจะได้เจอได้เจอกับพลังงานที่เราไม่ได้ไปยึดติดอะไรมากจนเกินไปนะ ให้พลังงานเริ่มต้นจากการมีความสุขจากตัวเองก่อนเนาะ พลังงานเก้าเหรียญเนี่ยค่ะ มันมีความเป็น ตัวของตัวเอง มีความ independent ไม่ได้ยึดติดอะไรกับใคร แต่ว่ามีพลังงานที่ happy นะคะ เอ่อ Page of Swords ขึ้นมา การมอง การส่อง การประเมิน การวิเคราะห์สถานการณ์ในช่วงเวลานี้มนรู้สึกว่ามัน จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ มนว่าคุณทำได้ดีในเรื่องของการวิเคราะห์กับสถานการณ์ต่างๆนะคะ เอ่อ ความมั่นคง ความรู้สึกว่าพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้นะคะ แล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์รวมทั้งโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะหยิบยื่นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานหนึ่งถ้วย โอกาสในเรื่องของความรักนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างที่มาแล้วเป็นโอกาสในการได้เริ่มต้นจริงๆสำหรับชาวธาตุลมนะคะ น่าจะมีคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคนะคะ โดนใจของชาวธาตุลมด้วย เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขามีคุณสมบัติหรือมีอะไรหลายอย่างที่คู่ควรนะคะ มีอะไรหลายอย่างที่ตอบโจทย์ประมาณนี้นะ ไพ่ขึ้น King of Swords ความชัดเจน เป้าหมาย และปลายทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในแง่มุมของความรู้สึกนะ Hierophant นะคะ การปล่อยวางกับสถานการณ์บางอย่างนะคะ ทิศทางแนวทางในแง่มุมที่เรารู้สึกว่าปัญหาต่างๆจะได้รับ การคลี่คลายมากขึ้น แล้วก็ตัวคุณจะรู้สึกว่าอะไรที่มันติดค้างอยู่ในความรู้สึกจิตใจ มันจะมีการปล่อยวางออกไปได้มากกว่าเดิมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ต่อมาด้วย King of Coin นะคะ ความมั่นคง มั่น มั่งคั่งเนาะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะ อีกในหนึ่งมีคนจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันต่อยอดไปในทิศทางที่มั่นคงมั่นใจกันมากขึ้น มีการค่อยๆนะคะ ค่อยๆเข้ามาแสดงออกถึงความจริงใจ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลามีความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ ถ้าคุณได้เจอได้เจอพลังงานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะไปได้ไกล แล้วก็มันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เราขอดูแนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่นะคะ ที่อยากจะบอกกับชาวธาตุลมกันดีกว่า จะเป็นเรื่องของอะไรเก้าไม้เท้านะคะ เรื่องของการประเมินการส่องนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตัดสินใจอะไรที่มันเร็วเกินไป ประเมินดูสถานการณ์นะคะ ส่องดูสภาวะการสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันว่าคุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ พลังงานขึ้นสามดาบเนาะ อย่าลืมที่จะ healing รักษาแผลใจเยียวยาตัวเองให้มันปลดล็อกจากพันธนาการบางอย่างก่อน รู้สึกว่าถ้าเรายังมีอะไรที่มันติดค้างอยู่ในความรู้สึกนะคะ การที่เราไม่ได้เยียวยาพลังงานบางอย่างมันก็ไม่สามารถจะโฟลไปข้างหน้ากับความสัมพันธ์ใหม่ๆได้อย่างเต็มที่เนาะ มาดูพลังงานห้าเหรียญ บางคนถ้าอยู่ในโซนพลังงานของความขาดแคลนหรืออยู่ในพลังงานที่เรารู้สึกว่าเราต้องการต้องการแล้วเราแบบรู้สึกว่าเราไม่มีพลังงานนั้น รู้สึกว่าเรายังขาดแคลนอะไรอยู่ การที่จะดึงดูดพลังงานดีๆ หรือดึงดูดสิ่งนั้นๆนะคะ มันค่อนข้างที่จะยาก ด้วยตัวเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถมีสิ่งนั้นๆได้นะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานของการขาดหายอะไรไป รู้สึกว่ายังไม่เติมยังไม่เต็มเนี่ย เราจะต้องปรับจูนพลังงานตรงนี้ให้มันอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้กับตัวเอง เรามีความสุข เราสามารถที่จะเปิดรับพลังงานดีๆได้นะคะ ปิดจบด้วย Six of Wands หกไม้เท้า เป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่น ใส่ความตั้งใจเข้าไปอยู่แล้ว เพราะว่าการพยายามเท่านั้นนะจะพาคุณไปอยู่ในจุดที่ success นะคะ อย่างเช่นถ้าใครตั้งเป้าหมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์สเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ คือมันมีอะไรที่คุณต้องทำ มีอะไรที่คุณต้องให้ความสำคัญจดจ่อและการพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองต่อให้เป็นเรื่องของการ healing หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากจะ success สำเร็จออกแรงนะคะ ใส่ความพยายามเข้าไปมนว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังได้ดังใจนะคะ มีเกณฑ์มีเกณฑ์นะ ต้องบอกเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ในเวทีขึ้นมาตรงนี้เนาะ ต้องบอกอีกทีนึงว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ขอให้ได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ